ตอนแรกเราต้องมาทำความรู้จักว่าบอร์ดรองคืออะไรก่อนนะครับ บอร์ดรองก็คือเป็นบอร์ดที่รองมาจากเมนบอร์ด เมนบอร์ดมันเป็นบอร์ดที่มันหาได้ง่ายอยู่ในคอมพิวเตอร์นะครับ บอร์ดรองก็คือบอร์ดอื่นๆ ที่เราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันคือบอร์ดอะไร แต่ว่ามันมี IC หรือชิปอยู่ภายในบอร์ด ทีเนี้ยการที่เราจะประเมินราคาของมัน ราคาของบอร์ดรองเนี่ยมันมีเขาเรียกหลากหลายมาก มีตั้งแต่หลักสิบจนถึงหลักพันก็ยังมี จะรู้ได้ไงว่าบอร์ดเนี้ยมันควรจะขายได้ราคาแพงหรือถูก ให้เราพิจารณา 3 อย่าง อย่างแรกก็คือว่าชนิดของ IC ที่อยู่ในบอร์ด IC ที่มันมีราคามากครับคือ IC ที่มันมีวงจรภายในสูง สังเกตที่ขาของมัน ถ้ายิ่งมีขาเยอะก็จะยิ่งมีวงจรเยอะก็จะมีราคามาก IC ที่มีวงจรมากที่สุดเนี่ยก็จะเป็น IC ขาบอล เราจะเห็นว่า IC ขาบอลเนี่ยข้างๆมันจะไม่มีขาเลยแปลว่าขามันอยู่ด้านล่าง ก็คือมันไม่สามารถวางขาด้านข้างได้ละ มันเยอะมากจนมันต้องวางขาด้านล่าง อันนี้เขาเรียกว่า IC ขาบอล ตัวนี้เนี่ยจะมีราคาสูงที่สุด อันดับที่ 2 ที่เราจะต้องพิจารณาก็คือว่าจำนวนของมันนะครับ ถ้าเรามีชนิดดีแล้วก็จำนวนเยอะก็จะสามารถเรียกราคาได้สูงขึ้น อันดับสุดท้ายก็คือว่าน้ำหนักต่อชิป คือบางบอร์ดเนี่ยแม้จะมีชิปน้อยก็ตาม ตัวมันเองเนี่ยเป็นบอร์ดที่บางแล้วก็เบามากจำนวนชิปต่อน้ำหนักมันสูงทำให้ราคามันก็น่าจะสูงตามไปด้วย อย่างเช่นพวกตะเกียบของ LCD เนี่ยชิปมันน้อยมากแต่ว่ามันเบามาก ดังนั้นมันเลยมีราคาสูงขึ้นนะครับ อันนี้คือเป็นเกณฑ์ง่ายๆของการพิจารณาตัวราคาของบอร์ดรองครับ